สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับ Kaidee Walk with Me วันนี้นะคะ เราจะพาคุณไปเดินเที่ยวย่านพญาไทมาดูกันเลยว่าเราจะได้ไปที่ไหนกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ใกล้ Airport Link พญาไทนะคะ ก็ตรงนี้จะมีเหมือนร้านกาแฟให้ได้นั่งชิลกัน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าร้านจะเป็นแบบไหน
ครับมันเป็นตัวที่พัฒนามาจากตัวเอสเปรสโซ่
อืม
อ่าเราเอากาแฟอะไป shake เพื่อให้เกิดความนุ่ม
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็มีความหวานมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศอ่อนๆทีเนี้ยเราก็เทลงบนนม
อืม
creamy เวลาทานจะรู้สึกนุ่มนวล
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านพี่อ้อกันแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีออเดอร์เยอะมาก มี Grab รออยู่ข้างนอกเต็มเลย เข้าร้านกันเลยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อเจ้าของร้านอยู่ด้วยพอดีเลย
ค่ะ
อันนี้ออเดอร์เยอะเลยใช่ไหมคะเนี่ย
เยอะมากค่ะ
โห ถ้าออเดอร์เยอะขนาดนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
เปิดมา สิบหก ปีแล้วค่ะ ร้านพี่อ้อ
โห สิบหกปีขนาดนี้ต้องมีเมนู signature แน่ๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นถ้าเป็นเมนู signature พี่อ้อจะสั่งอะไรให้จังคะ
เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล หมูเด้งไข่
อืม ได้เลยค่ะพี่อ้องั้นเดี๋ยวจังเนี่ยจะไปรอกินข้างในร้านเลยนะคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ เราเดินมาถึงร้านเก่าแก่ในย่านพญาไทกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องอาหารฟลอริดากันแล้วนะคะ มาดูกันว่าจะสั่งเมนูอะไรกันดี บอกว่าเมนู signature เป็นอันนี้ อืม อร่อย สำหรับวังสวนผักกาดแห่งนี้นะคะ เคยเป็นที่ประทับในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิจและชายาค่ะ ซึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ท่านได้ตัดสินพระทัยว่าจะสร้างตำหนักเพื่ออยู่อาศัยถาวร จึงได้เลือกพื้นที่บริเวณพญาไทซึ่งเคยเป็นสวนผักกาดเก่าของคนจีน นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อวังสวนผักกาดนั่นเองค่ะ ร้านกาแฟนรสิงห์นะคะ เริ่มเปิดกิจการครั้งแรกในปลายรัชกาลที่ หก โดยเจ้าพระยารามราคบค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ร้านกาแฟนรสิงห์เนี่ยได้เปิดบริการอีกครั้งในพื้นที่ของวังพญาไท โดยที่มาของชื่อนรสิงห์คาดว่ามาจากตรานรสิงห์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกรมมหรสพที่เจ้าพระยารามราคบเคยบัญชาการอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ หนึ่งวันกับ Kaidee Walk with Me วันนี้เราจะปิดท้ายวันดีๆ ด้วยร้านอาหารบรรยากาศสุด Exclusive บนโรงแรมอัคราชั้น สิบหก ชื่อร้านอาหาร Ross Kitchen นะคะ อาหารก็ดี เครื่องดื่มก็ดี แค่เนี้ยก็มีความสุขแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ Walk with Me หกค่ะ